พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม
การปฏิบัติต้องพึ่งตัวเองให้ได้ อย่าพึ่งตัวเองไว้ วิธีพึ่งตัวเองก็คือ ให้จิตใจเราอยู่กับตัวเองให้ได้ คนในโลกนี้ใจมันไม่อยู่กับตัวเอง ใจมันร่อนเร่ไปทางโน้นทางนี้ตลอดเวลา หลงไปทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกาย แล้วก็หลงคิดฟุ้งซ่านทางใจ ก็หลง ในกามนะในกาม รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ที่เรากระทบทางตาหูจมูกลิ้นกาย เป็นกามคุณอารมณ์ เป็นสิ่งที่ยั่วกิเลสของเรานะยั่วให้ใจเราผูกพันรักใคร่หวงแหน ส่วนความคิด ที่มันเจือนะด้วยกามเรียกกามธรรม กามธรรมเป็นเรื่อง กามทางใจ บางคนเสพกามทางใจคิดเอา มโนเอา หรือคิดถึงความสุขความสบายนะ เรื่องกามไม่ใช่เรื่องเซ็กนะมันใหญ่กว่านั้น อย่างเรา มีลูกเรารักใคร่หวงแหนมากเลย เกาะเกี่ยวกับคนโน้นเกาะเกี่ยวกับคนนี้ มันไม่ใช่เรื่องแปลกที่พวกเราจะติดในอารมณ์ ที่เป็นกามคุณอารมณ์ เพราะพวกเราอยู่ในภูมิ เรียกว่ากามาวจรภูมิ เป็นภูมิที่ ติดอยู่ในเรื่องของกาม นี่บางคนก็ไม่ติดนะภาวนาไปเรื่อยๆเข้าสมาธิได้อะไรเงี้ยก็ไม่รู้สึกว่าการหาความสุขอย่างโลกโลกที่เขาหากัน ความสุขจากการ เห็นรูปความสุขจากการได้ยินเสียง ได้กลิ่นได้รสได้สัมผัส หรือความสุข จากการคิดนึก นะ ถึง รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสทั้งหลาย บางคนเห็นว่ามันไม่มีสาระ เขาก็มาฝึกจิตอีกแบบหนึ่ง นะ ให้จิตสงบอยู่ในตัวเอง อาศัยการเพ่งรูป อย่างเพ่งลมหายใจเพ่งมือเพ่งเท้าเพ่งท้อง เพ่งไฟเพ่งน้ำ เพ่งดิน เพ่งสีเขียวสีแดงสีเหลือง สีขาว เพ่ง สิ่งที่เป็นรูป ใช้รูปเป็นอารมณ์จิตสงบอยู่กับรูปอันนั้น มีปีติมีความสุขมีความเป็นหนึ่ง พวกนี้เขาก็จะรู้สึกนะว่า ความสกปรก เป็นของสกปรก จะมีความรู้สึกนะเรื่องกาม คล้ายๆ คนที่หลงอยู่ในกามเหมือนหนอน หนอนอยู่ในหลุมส้วม ส้วมแบบโบราณ ขุดหลุมไว้แล้วก็ถ่ายลงไป ไม่ได้กลบไม่ได้ ทำอะไรทั้งสิ้น แมลงวันก็ไปไข่หนอนก็ลงไปกิน หนอนมันก็รู้สึกอร่อยอร่อยนะ เนี่ยคนที่ได้สมาธิได้ฌานแล้วนะจะรู้สึก คนติดกาม พวกเราทุกคนเป็นคนติดกาม มันก็เหมือนหนอนที่อร่อยกับการกินอึกินของสกปรก รู้สึกอร่อยเหลือเกิน อันนี้มันไม่ใช่ความรู้สึกแบบดูถูกกันนะ แต่เป็นความรู้สึกของคนที่ส่งสมาธิขึ้นมา จะรู้สึกว่าความสุขอย่างโลกโลกที่เขาแสวงหากันนั้นไม่มีสาระแก่นสารอะไร สู้ความสุขจากการนั่งสมาธิไม่ได้ จิตเราสงบลงไปนะความสุขมันสูงกว่ากันเยอะ ถ้าเป็นสมาธิจากการเพ่งรูป ก็เรียกอยู่ในรูปภูมิ อันแรกเรียกกามาวจรภูมิใช่ไหมอย่างพวกเราเนี่ยอยู่ในกามาวจรภูมิเรายังมีความสุข หิวโหยในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในสัมผัสแล้วก็หิวโหยในกามธรรมคือ ความคิด เรื่องรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส อันนี้เรียกว่าพวกอยู่ในกามาวจรภูมิ อยู่ในกาม พวกทำสมาธินะเพ่งสิ่งที่เป็นรูปทั้งหลายอย่างลมหายใจเป็นรูปอะไรอย่างเงี้ย พวกนี้มีความสุขแล้วก็เลยติดอกติดใจนะ อยู่ในรูปประภูมิเรียกว่ารูปประภูมิ นะ บางคนนะละเอียดเข้าไปอีก เห็นว่าการที่เรายังติดอกติดใจในสิ่งที่มีรูปนะ ยังเป็นของหยาบ จิตก็ไม่เอารูปนะ ไปเอาความ ว่าง ติดอยู่ในความว่าง ติดอยู่กับรักษาจิตนิ่งสงบอยู่กับจิตไม่สนใจสิ่งภายนอกเลย ก็ติดอยู่ในความไม่มีอะไรเลย เคลิ้มเคลิ้มครึ่งหลับครึ่งตื่นอยู่ เนี่ยจิตไปติดในสิ่งซึ่งไม่มีรูปเรียกว่าเป็นอรูปประภูมิ นะ นี่ภูมิมีสามภูมิแล้วนะกามาภูมิ กามาวจระภูมิพูดยาวๆพูดฟังยากนะแค่กามาภูมิ รูปภูมิ อรูปภูมิ นะ นี่ถ้าภาวนาละเอียดเข้าไปอีกนะเรายังเห็นอีกนะ ในอรูปภูมินะก็ยังเป็นของหยาบ ยังมีความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาแทรกอยู่ตลอด ยังทำจิตให้ว่างได้นะวันหนึ่งมันก็ไม่ว่างอะไรอย่างเงี้ย ยังเอาเป็นที่พึ่งที่อาศัยไม่ได้ แล้วการที่เราต้องคอยทำจิตให้ว่างก็เป็นภาระ งานยังไม่จบอ่ะ รู้สึกว่ามัน ยังไม่ได้เรื่อง ก็มาเจริญ วิปัสสนากรรมฐาน เรียนรู้ความจริง ของรูปนามกายใจ อย่างถ้าเราเรียนรู้ความจริงของรูปนะ เรารู้ว่า ร่างกายหรือตาหูจมูกลิ้นกายนะไม่มีสาระแก่นสารอะไรนะ มันก็จะหมดความรักใคร่ผูกพัน ในตาหูจมูกลิ้นกายและก็รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะสิ่งสัมผัส ทางร่างกาย จิตมันก็จะรู้เลยว่าไม่มีสาระจริงๆมีแต่ทุกข์มีแต่โทษ จิตมันก็จะหมดความยึดถือนะหลุดพ้นจาก กามวจรได้เด็ดขาด เราจะหลุดพ้นจากกามวจรภูมิ แต่ถ้าเราไม่ได้เดินวิปัสสนานะ เราสมมติเราไปเป็นพระพรหม นะ แล้วพอหมดกำลังของฌานเนี่ยจิตก็หล่นลงมาอยู่ในกามวจรภูมิได้อีก ยังหนีไม่ได้เด็ดขาด จนกว่า จะเจริญวิปัสสนากรรมฐาน เห็นความจริงถ่องแท้ของร่างกายนะจิตมันจะสลัดกายทิ้งไปเลยหมดความยึดถือในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส อย่างเด็ดขาด อันนั้นแหละจิตเราจะพ้นจากกามาวจรภูมิ นี่เป็นภูมิจิตภูมิธรรมระดับพระอนาคา พระอนาคามีนะจะไม่เวียน มาสู่กามาวจรภูมิอีกแล้วไม่มาเป็นคนไม่มาเป็นเทวดานะ ไม่มาเป็นสัตว์นรกสัตว์เดรัจฉานอะไรพวกนี้ไม่กลับมาแล้ว เพราะรู้แล้วว่ามันเป็นทุกข์เป็นโทษ นะ งั้นเวลาเราทำวิปัสสนานะเรียนรู้ลงมาในร่างกายเราเนี่ย เห็นทุกข์เห็นโทษของมันเรื่อยๆถึงวันหนึ่ง จิตมันก็พ้นจากกามโดยเด็ดขาด สูงขึ้นไปเราก็ไม่ต้องมาเป็นหนอนกินอุจจาระอีกต่อไป นี่การภาวนาที่เหลือจะเป็นเรื่องของ จิตใจ จิตใจ ทำจิตใจให้สงบด้วยการเพ่งรูปทำจิตใจให้สงบด้วยการเพ่งนาม เราก็ยังเห็นนะจิตใจจะไปเพ่งรูปนะก็ยังไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา จิตไปเพ่งนามธรรมก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ดูไปดูมานะเราจะพบว่าไม่ว่าจิตเนี้ย จะไปเกิดในภพใดที่ใดวิเศษแค่ไหน ก็ยังหนีความทุกข์ไม่พ้น คนจำนวนมากก็คิดว่า ถ้าไป เป็นเทวดาเป็นพรหมแล้วจะไม่ทุกข์ไม่ใช่ นะ เกิดที่ไหนก็เป็นทุกข์ที่นั้น เกิดที่ใดก็เป็นทุกข์ทุกทีนะ เนี่ยถ้าเดินวิปัสสนาสุดขีดจะรู้เลย แล้วมันจะมองไปในสามโลกธาตุเนี่ยนะ ไม่มีที่ไหนเลยที่ว่าจิตหยั่งลงไปแล้วจะไม่ทุกข์ ถ้ามันเห็นได้อย่างนี้นะจิตมันจะสลัดตัวออกจาก โลกทั้งหมดเลยนะ ทั้งกามาวจรภูมิรูปาวจรภูมิอรูปาวจรภูมิ สำเร็จเด็ดขาดลงไป ในจุดที่ เราเจริญ วิปัสสนากรรมฐานจนเกิดปัญญาขั้นต้น เห็นความจริงแล้วว่ารูปนามกายใจ ไม่ใช่ตัวเราของเรานะตัวเราไม่มีนะ อันเนี้ยเราเปลี่ยนภูมิแล้วนะในขณะที่สติปัญญาเราหยั่งลงไปตรงเนี้ย เราเข้าสู่ภูมิที่สี่ เรียกว่าโลกุตตรภูมิ ภูมิเนี่ยมันเป็นระดับของจิต นะเป็นระดับเลยว่า ก็ตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปก็จะเห็นเดินวิปัสสนาไปแล้วก็เห็นความจริงนะร่างกายจิตใจไม่ใช่ตัวเราของเรา แล้วก็ทำวิปัสสนาต่อไปนะ ก็จะละเอียดประณีตขึ้นไปเป็นพระสกทาคามี ทำวิปัสสนาต่อไปรู้ถ่องแท้ ร่างกายเราเนี่ย ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเอาเป็นที่พึ่งที่อาศัยอะไรไม่ได้ อันนี้เป็นภูมิของพระอนาคามี นะ แล้วถ้าเห็นว่ากระทั่งจิตเองก็คือตัวทุกข์ จิตก็จะไม่มีที่หยั่งลงไป หยั่งลงไปที่ไหนก็ทุกข์อ่ะเพราะอะไรเพราะจิตนั่นคือตัวทุกข์ ไม่ใช่ว่าจิตไปอยู่ตรงนี้แล้วสุขจิตอยู่ตรงนี้แล้วทุกข์นะตัวจิตนั่นคือตัวทุกข์ ตัวนี้เห็นยากที่สุดนะค่อยๆภาวนาไปเดี๋ยววันหนึ่งก็เห็น ถ้าเห็นแล้วเราจะไม่มี ที่เกิดแล้ว จิตจะไม่มีที่หยั่งลงไปเลยเพราะรู้ว่าหยั่งลงไปตรงไหนก็ทุกข์ จิตจะไม่มีที่ตั้งนะต่อไปนี้ จะเป็นอิสระอย่างแท้จริง อันนี้คือที่สุดของความทุกข์นะในทางพระพุทธศาสนาเรา เป็นพระอรหันต์ งั้นสิ่งที่เราเรียนรู้นะเราจะเรียนรู้ทุกข์โทษ เรียนรู้ภัย ของภูมินะอย่างกามวจรภูมิเนี่ยเรียนรู้ ทุกข์โทษของกาม อย่างการที่เราหลง หา พยายามหาการเสพ ความสุข ด้วยการดูรูปฟังเสียงดมกลิ่นลิ้มรสรู้สัมผัสทางกายหรือคิดนึกฟุ้งซ่านในเรื่องของกามอะไรนะคิดว่ามีความสุขอ่ะ ดูลงไปให้ดีเลยมันสุขจริงเหรอ ถ้าเห็นความจริงว่ามันทุกข์นะ มันจะสลัดออกจากกาม มันก็จะพอใจที่อยู่ตัวคนเดียวเงียบๆภาวนาของเรามีความสุขนะ ถ้าถึงตรงนั้นก็ค่อยมาเรียนต่อว่า ไอ้จิตที่สงบอยู่ในภูมิรูปภูมิอรูปภูมิอะไรเนี่ย มันยังทุกข์อยู่ นะ ยังมีภาระนะ ยังมีงานต้องทำ ยังเหน็ดเหนื่อยอยู่ จิตมันเห็นทุกข์เห็นโทษของภูมิ ทั้งสาม คือกามภูมิรูปภูมิอรูปภูมิจิตจะเข้าโลกุตตรภูมิไปนะพ้น สำเร็จเด็ดขาดไปไม่ข้องไม่เกี่ยวอะไร กับโลกอีกต่อไปแล้ว ฟังแล้วยากหน่อยนะ แต่สรุปง่ายๆก็คือมีสติไว้ ร่างกายเคลื่อนไหวรู้สึก นะดูไปจิตใจเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงรู้สึกไป เดี๋ยววันหนึ่งเราก็เห็นทุกข์เห็นโทษของกายของใจของรูปนามนี่เอง ถ้าเห็นแล้วเราจะเข้าใจสิ่งที่หลวงพ่อบอกเนี่ย สิ่งที่หลวงพ่อบอกนะมันคือที่บอกวันนี้มันมีเวลาจำกัด สิ่งที่บอกวันนี้มันคือแผนที่นะ แผนที่ ที่ครอบคลุมการปฏิบัติเอาไว้ทั้งหมดเลยว่านี่คือเส้นทางที่เราจะทะลุ ออกจากโลก ทั้งสามเรียกโลกทั้งสาม คือกามาวจรภูมิรูปาวจรภูมิอรูปาวจรภูมินี่คือโลกทั้งสาม ถ้าจิตเห็นทุกข์เห็นโทษของมันได้จะหลุดออกไปพ้นออกไป ไม่ข้องเกี่ยว เราจะพบความสุข ที่มหาศาล ความสุขที่ไม่มีอะไรเหมือน ความสุขที่มีอิสรภาพ ความสุขที่มีสันติภาพ ไม่มีอะไรเหมือนนะความสุขของสันติภาพ สันติ ในจิตใจของเรา งั้นรักษาศีลห้า ทุกวันต้องทำกรรมฐานนะทำรูปแบบที่เราถนัด แล้วก็คอยรู้สึกกายคอยรู้สึกใจไว้จนชิน รู้สึกกายรู้สึกใจได้ต่อไปก็รู้ความจริงของกายของใจความจริงของกายของใจคือความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา เรียนซ้ำแล้วซ้ำอีกอยู่อย่างนี้แหละ แต่วันไหนจิตฟุ้งซ่านก็ทำความสงบนะทำสมาธิทำความสงบพักผ่อน จิตมีกำลังแล้วก็มาเดินปัญญาต่อเรียนรู้ความจริงของกายของใจต่อนะ นี่คือเส้นทางที่เราจะพ้นไปจากความทุกข์ได้อย่างเด็ดขาด วันนี้หลวงพ่อเทศให้ฟังเท่านี้นะ ธรรมะที่เทศให้ฟังวันนี้ยากนะค่อนข้างยาก ก็ เป็นแผนที่ในภาพรวมนะเหมือนเราดู Google Map ดูอะไร มันเห็นภาพทั้งโลกเห็นภาพทั้งประเทศอะไร เห็นเส้นทางตั้งแต่ต้นจนจบ